สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับสู่เด็กจิ๋ว Small World บ้านเรานะคะไม่ได้เดินทางท่องเที่ยว แล้วก็ไม่ได้ลงคลิปในเด็กจิ๋ว Small World ร่วมปีเลยนานมากเลย วันนี้นะคะเราก็จะออกเดินทางกันอีกครั้งหนึ่ง น้องพิมนะคะก็ยังหลับอยู่ตรงนั้นนะคะ เพราะว่าตอนนี้เช้าตรู่มากๆเลย เราจะเดินทางไปภูเก็ตกันค่ะ จะไปที่ไหนอะไรยังไง มาตรการการเข้าภูเก็ตเป็นยังไง เดี๋ยวแม่จะเล่าให้ฟังนะคะ มาถึงสุวรรณภูมิแล้วนะคะ ไม่ได้มาที่นี่แบบว่านานมากๆจำไม่ได้แล้วว่านานเท่าไหร่นะ แต่ว่านานแล้วอะแล้วก็บินล่าสุดอะบินดอนเมืองไงประมาณเป็นเกือบปีแล้วเหมือนกัน เราไม่ได้ท่องเที่ยวมาเกือบปี ตอนนี้นะคะ เด็กจิ๋ว Small World กลับมาแล้ว เย้ เด็กจิ๋ว Small World ไม่ได้ลงคลิปนานมากเลยอะยังไม่ได้เลิกทำช่องนะคะ แต่ว่ามันไม่ท่องเที่ยวไม่ได้ เราก็เลยต้องหยุดไว้ก่อน ตอนนี้มาถึงสุวรรณภูมิดูดิโล่งมากปกติอ่ะที่นี่ก็จะคนแน่นๆน่ะคนแน่นๆเลยนะคะ แต่ตอนนี้คือโล่งเพราะว่าพวก flight ต่างประเทศมันก็คือลดลงอย่างมากๆเลย ทุกอย่างแหละการเดินทางคือมันลดลงมากๆ ตอนนี้ก็เพิ่งแบบว่าเริ่มเปิดเริ่มอะไรก็เริ่มแบบกลับมาเดินทางกันได้แล้ว
เขามีให้นั่งเว้น
ใช่คือจะต้องนั่งเว้นกันแหละทุกที่จะเป็นแบบนี้ คนเยอะเหมือนกันนะ น่าจะเต็มลำ แต่ตอนเช็คอินนะคะ เขาก็มีการขอดูประวัติการรับวัคซีน แล้วก็เปิดหมอพร้อมให้ดูว่าเราฉีดแล้ว2เข็มทุกคนค่ะ
เย่
เรียบร้อยป่ะหาอะไรกิน
เรียบร้อยแล้วค่ะ
เย่หิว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 
พอไปถึงใช่ป่ะ คือใน นักท่องสำหรับนักท่องเที่ยวชาวไทยเนี่ยที่จะเข้าภูเก็ตใช่ไหมคะ เราก็จะต้อง มีหลักฐานก็คือว่าฉีดวัคซีน2เข็มแล้ว ก็จะไม่ต้องตรวจ ATK นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเด็กๆที่ยังไม่ได้รับวัคซีนเนี่ยเข้าก็ต้องตรวจ ATK ก่อนนะ ต้องไปตรวจไม่ตรวจเองที่บ้านแล้วมาผลมาโชว์ไม่ได้นะ ต้องไปตรวจที่คลินิกที่มันเหมือนกับว่าต้องเป็นแบบเป็นทางการเอาผลมาให้ดูอย่างเงี้ยค่ะ ก่อนเดินทาง 72 ชั่วโมงมั้ง ยังไงอ่ะก่อนเดินทางก็ต้องเช็คก่อน เพราะว่านโยบายเขาจะเปลี่ยนเรื่อยๆ อัปเดตนะคะ อันนี้คือ domestic สุวรรณภูมิเนี่ย ตอนนี้ไม่มีร้านอาหารใดๆเปิด ก็คือมีแค่นี้เลย ลอสัน มีแค่ลอสัน แล้วก็จะมีแบบ ของในเนี่ยอุ่นร้อนก็มี ก็เป็นลอสัน แล้วก็มีแค่ที่เดียวจุดเดียว ที่สำคัญคือไม่มีนมสดให้น้องพิมตอนแรกจะมาซื้อนมไง แล้วก็เดี๋ยวเราซื้อเสร็จแล้วไปหาที่นั่งกินกัน ซื้อโยเกิร์ตมาของป้าของพิมพ์
กินเลยกินเลย
ทาโกยากิอ้าวแล้วเอาอะไรจิ้มเอาอะไรกินอ่ะ
นี่ เย้ อ้าว
เดี๋ยวต้องเดินอ๋อนี่ไงเขาให้ส้อมมา
ขอบคุณมากค่ะ
แล้วของป้าแซนด์วิชหมูทอดนี่
ไม่พร้อมขึ้นเครื่องค่ะ
ทำไมไม่พร้อมล่ะพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะเดินไปที่เกต
เอาพร้อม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 
A4 นะ
เย้
ตื่นเต้นไหมคะมูลแคมูลอยากนั่งเครื่องบินบ้าง
ไม่อยากนั่งออกไปนอกประเทศเลย
เอา ก็อันนี้ซ้อมๆก่อนไง
ซ้อมกันใช่ไหม
ไม่ได้นั่งนานเดี๋ยวไม่ชิน เจอกันที่ภูเก็ตนะคะ
วันนี้บนเครื่องเขาไม่มีเสิร์ฟอะไรใดๆเลยนะคะตามมาตรการความปลอดภัยแต่ว่าพอลงจากเครื่องก็จะมีข้าวให้คนละถุง
อื ม
เป็นข้าวผัดน้ำพริกปลาสลิด <laughs> ตอนนี้มาถึงภูเก็ตแล้วท้องฟ้าแจ่มใสนะคะแต่ว่า
อืม
กัปตันบอกว่าบ่ายนี้ฝนจะตก
อ้าว
อ้าวเหรอ
ใช่เดี๋ยวเรารอรถมารับจากทางโรงแรมนะคะ
โรงแรมอะไรครับบอกเลยครับ
ทรายลากูน่าภูเก็ตค่ะ เจอแล้วทรายลากูน่าภูเก็ตเดินออกมาก็เจอเลย นั่งรถไปไม่ไกลนะคะอยู่หาดบางเทาเองใกล้ๆ
แวะเซเว่นซื้อขนมไปกินที่โรงแรมกันค่ะบาย เอาพิงเกิล
พิงเกิล แม่บอกให้เอาพิงเกิลไปด้วยเพราะเวลาไปโรงแรมแล้วเขาจะวางไว้แล้วก็ชอบจะอยากกินของเขา เดี๋ยวเรานั่งรถประมาณครึ่งชั่วโมงก็จะไปถึงโรงแรมนะคะเมื่อกี้ตอนออกมาจากสนามบินน่ะก็ไม่มีตรวจอะไรนะรับกระเป๋าแล้วก็ออกมาได้เลยก็คือประมาณว่าเขาเช็คที่กรุงเทพแล้วไงที่ตรงสายการบินน่ะว่าเราวัคซีนครบก็มาได้เลยอะไรเงี้ยไม่ต้องมาตรวจอะไรแล้วแต่เมื่อกี้ถามน้องเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าถ้าเป็นมาเป็น flight ที่มาจากต่างประเทศจะต้องมีตรวจมีอะไรไม่เหมือนกันอันนี้เรา domestic ไง มาถึงแล้วนะคะทรายลากูน่าภูเก็ตค่ะ
อืม
เดี๋ยวเราจะเช็คอินกันก่อน นี่นะคะ
อันนี้นะคะเป็น welcome drink เอ้ย welcome drink นะคะ เป็นน้ำกระจับนะคะ
กระเจี๊ยบ
น้ำกระเจี๊ยบแล้วก็กับคุกกี้แล้วก็ผลไม้ใต้เอ้ยไม่เป็นผลไม้อบแห้ง
ผลไม้ใต้ไม่ใช่มันเป็นผลไม้อบแห้ง
อ๋อจิ๋วชอบนี่ไม้อบแห้ง
ขนมต่างๆคุกกี้เขาแกะมาไม่กินคุกกี้นะกิน
ใช่ อร่อยมาก กินแต่
ไอเนี้ยมันเป็นแคนตาลูปใช่ไหม ห้องเรานะคะชื่อ type ว่า เดี๋ยวถามน้องลุก
สวีท
อะไรนะคะ
โอเชียน
Suite Ocean Front Balcony ก็คือว่า
แต่ว่า
เดี๋ยว
อยู่หน้าเป็นห้องสวีทนะครับแบบของเราเนี่ยจะใช้ club lounge ได้ด้วยก็คือว่าเดี๋ยวจะมีไปกินเยอะแยะเลยวันนี้เดี๋ยวเราเล่าให้ฟัง
ตายละ
ดูจำชื่อห้องได้ Sweet Ocean Balcony
ห้องเราจะเป็นห้องสวีทนะคะก็คือว่าหนึ่งชั้นจะมีหนึ่งห้องเขาไม่ได้อยู่ริมสุดทะเลก็เลยต้องเดินมาไกลนิด
เดินมาไกลมากระหว่างเดินนั้นเด็กจิ๋วกินขนมไปหมดห่อแล้ว
กินขนมไปหมดห่อ
อ๋อไม่หมดเหลือตั้งเยอะค่ะ โอ้โหนี่คือเราอยู่ในห้องพักนะคะแต่ว่าเราอยู่ติดทะเลเลยอะค่ะมันดีกว่าที่คิดแต่ว่าเดี๋ยวเราจะพาดูห้องเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันก่อนค่ะ
แอบดูก่อนได้ไหม
ไม่ได้เดี๋ยวค่อยดูค่ะเดี๋ยวท่านผู้ชมไม่ตื่นเต้นค่ะ
ตอนนี้นะคะอยู่ที่ห้องอาหารมิสเตอร์ต้มยำห้องอาหารต้มยำ
แล้ว เฮ้ย ดีมากแต่จิ๋วอยากกินพิซซ่ามาการิต้า
คือตรงนี้นะวิวดีมากเพราะว่าตรงนี้ข้างหลังก็เป็นสระว่ายน้ำตรงนี้ก็เป็นทะเลเบื้องหน้า
ใช่ เอ้ยคือแบบว่าสระว่ายน้ำกับทะเลอยู่ติดกันเลยค่ะ
วิวดีมาก ใช่
ข้างข้างร้านอาหารนะคะเดินมาแค่ไม่กี่ก้าวนะคะนี่มีสระว่ายน้ำ1สระ2สระ3สระเยอะแยะไปหมดเลยนะคะแล้วก็มีสไลเดอร์ด้วยค่ะเดี๋ยวกินข้าวเสร็จจะมาเล่นนะคะไม่ไหวแล้วเด็กจิ๋วจะกินเลยนะคะ
อุ้ยมือเลอะเปล่า
ไม่เลอะค่ะเลอะจะใช้
นี่ ไม่เป็นไรค่ะ
ช้อนส้อมหั่น
ช้อนส้อมดีกว่านะช่วงเวลานี้เราอย่าใช้มือเลย
อุ้ย เยอะมาชิมนะคะ
ซีซ่าสลัดใส่กุ้งเยอะมาก
อุ้ยชีสยืดชีสยืดชีสยืด
ชีสยืดชีสยืด แล้วก็อันนี้เป็นปอเปี๊ยะนะคะ
เยอะอะ
เฮ้ยเกิดเรื่องใหญ่
อะไรคะ
อาหารปลายังไม่มาเลยจิ๋ว
พิมพ์กินหมดไปแล้ว
หนูกินคนเดียวหมดเลยอ่ะ
แม่กับ โอเค อันนี้เป็นกุ้งย่าง
นี่
tiger prawn กับสลัด
น่ากิน
กับผักนะคะ ส่วนของป๊าป๊าเนี่ยจะเป็น
เจอค่ะ
แม่ลืมละอะไรนะ
เพนเดอลอย
tenderloin โอเค อิ่มอร่อยมากก็คือเดี๋ยวจะแจ้งราคานิดนึงนะคะ อาหารนะคะก็จะเป็นราคาโรงแรมค่ะ ก็คือกุ้งแม่เนี่ยจานเนี้ย4ตัว950เป็นกุ้งลายเสือย่าง ของป๊าป๊าเป็นเนื้อ tenderloin ก็990นะคะ แล้วก็ พิซซ่าของน้องพิมพ์ที่เป็นไซส์เด็กเนี่ยอันนั้นน่ะ220
นี่อร่อยมากอร่อยมาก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 
อร่อยมากนะคะ สลัดก็ประมาณ300อะไรอย่างนี้ โอเค แล้วก็งั้นเดี๋ยวตอนเนี้ยเราจะไปตั้งหลักที่ห้องก่อนแล้วก็ว่าจะทำอะไรต่อไปเดี๋ยวค่อยว่ากันค่ะ
ยวดยวด ใช่แล้วเดี๋ยว ค่ะ เรากลับมาที่ห้องแล้วนะคะหลังจากกินอิ่มมากเลยนะคะแล้วก็นอนนะคะเพราะง่วงอาจื้อไม่ใช่เราต้องมารีวิวห้องเข้ามานะคะก็จะเจอกับห้องที่อันกว้างขวางนะคะราวๆเท่าไหร่คะ
เราเท่าไหร่
หมายถึงว่าแบบ
กี่บาท
กี่ตารางเมตรเหรอ
กี่ ตารางเมตร
อ๋อ70ตารางเมตรได้ค่ะ
70ตารางเมตรโอ้ my
ตามมั่วเปล่า
วัดดูแล้ว
god
วัดเอง
มาตรงนี้นะคะก็จะเป็นแบบว่าบาร์เอาไว้แบบว่ารับประทานขนมนะคะนี่มีใส่ของส่วนอันนี้นะคะกับอันนี้ก็มีตู้เย็นแล้วก็ของข้างบนนี้เป็นขยะที่เราเอามาไม่เกี่ยวนะคะ
ของเต็มเลย ขยะ
มีเครื่องชงกาแฟอะไรให้ด้วยนะคะ
แล้วเขามีให้ด้วยนี่ชากาแฟให้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มีนี่เครื่องทำชงกาแฟเครื่องต้มน้ำร้อนในนี้ก็มีลิ้นชักซึ่งมีแก้วต่างๆนี่มีแก้วสวยงามอุ้ยเป็นแก้วเลยนะอย่าให้เด็กจิ๋วมาจับนะเดี๋ยวแตกนะคะ <laughs> แล้วก็มีอุ้ยจานอ๋อนี่แก้วกาแฟ นะคะแล้วก็มีแก้วไวน์
โอ้โหไหนไหนไหน
อุ้ยสวยงามดูสิ
โอ้โห
ตั้งไว้สวยงามมากอ๋อเขาจะมีบล็อกไว้วางอย่างนี้เลยป่ะเห็นไหมไม่ให้มันเลื่อน แล้วก็อีกอันหนึ่งเป็นไม่มีอะไร <laughs> แล้วก็ในตู้เย็นไม่มีอะไรให้ค่ะ
อันนี้นะคะเป็นมุมนั่งเล่นเอ้ยไม่ใช่นั่งเล่นนะคะนั่งจริงๆเลยไม่ใช่นั่งเล่นๆนะคะนี่เดี๋ยวดูนั่งให้ดูนั่งได้จริงนะคะไม่ใช่นั่งเล่นเฉยๆ
เสียงได้ อย่าเผลอพิงนะ
ก็คืออันนี้นะคะเป็นเก้าอี้หวายค่ะเป็นโซฟาหวายแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นโต๊ะทำงานนะคะเขียนหนังสือโต๊ะเขียนหนังสือ พอเข้ามาตรงนี้ก็จะชนไม่ชนเทินเข้ามาได้ตรงนี้นะคะก็เป็นประตู
เป็นส่วนของห้องนอน
ไม้สักนะคะอุ้ยไม่ใช่ไม้สักนี่คะเพราะว่ามันเป็นไม่มีรอยสักอะไรเลยเป็นไม้อะไรก็ไม่รู้นะคะมาเชิญเข้ามาเลยนะคะส่วนตรงนี้นะคะก็เป็นผ้า
ใช่ โอ้ย
แล้วก็มีกระจกมองส่องไปเห็นทะเลซิวซูได้นะ ว้าว
ฮะเกิดอะไรขึ้น
ป้าเปิดน้ำไว้อะ
เกิดอะไรขึ้น
ป้าเปิดน้ำไว้
ยังไม่ล้นเลยแคมูล
อุ้ยอีกนิดเดียวนะถ้าเราไม่เห็นนะ ตาย
<laughs>
อีกแค่เนี้ย
ว้าวน้ำ
แคมูลยังไม่ล้นเลย
เคมูนมันต้องถึงตรงนี้ถ้าเคมูนจะกรีดจะให้มันไหลออกมาก่อนนะคะ
ป้า ตลกแล้วแค่นี้ก็ล้นปรี่แล้วปังต่อ
เออ เฮ้ยเดี๋ยวถ้ามันล้นนี่มันไม่มีธรณีนะแคมูลดูดิ
มันก็หล่นเข้ามาเลยอ่ะ
เนี่ย
ธรณีธรณีนี่นี้ใครคอง
ไม่ ห้องเราเนี่ยเป็นห้องที่อยู่มุมริมอ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะสุดทางเดินอ่ะฉะนั้นเนี่ยสุดตึกอ่ะมันจะได้ทั้งวิวทะเลและทะเลสาบซ้ายทะเลขวาทะเลสาบ
นี่อันนี้คือทะเล ถ้าแผ่นไปด้านนี้คือ
ทะเลสาบ
Welcome Dek Jew Small World เย้แล้วก็มีช้างสองอันมากุ้งอยู่อย่างนี้นะคะ
Small world Go
ตรงนี้นะคะจริงๆแล้วมันจะเป็นแบบว่าที่นั่งเล่นเป็นโซฟาแต่ว่า
Daybed
เราทำให้มันเป็น daybed เราทำให้มันเป็นเตียงเสริม
ไม่ใช่ extra bed เพราะว่า
extra bed เพราะว่ามันนี่ค่ะ
เรามี 3 คน
ทีนี้นะคะพอเราเข้ามาตรงนี้นะคะก็จะเข้ามาสู่โลกใบใหม่เป็นห้องน้ำนะคะตรงนี้นะคะก็จะเป็นอ่างหินอ่อนระวังนะคะเวลาเปิดน้ำไปแล้วระวังจะหัวทิ่มลงไปหัวเปียกแฉะนะคะอ่ะทีนี้นะคะตรงนี้นะคะก็จะเป็นห้อง shower ที่ต้องระวังนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเปียกเนี่ยเปิดลงมาเนี่ยอาจจะเปียกได้เลย
โอ้ย
โอ้ยพี่ นั่น
เปิดจริงเหรอ
เพื่ออะไร
หนูนึกว่ามันจะออกตรงนี้ ทุกคน
ออกตรงนั้นก็เปียกอยู่ดีอ่ะโอ้ตาย
ออกยัง ออกยัง
เต็มหัวเลยค่ะทุกคน
จะมีสบู่
อันนี้ก็เป็นที่ขัดที่ใคร
ที่เราเอง
แล้วก็มีน้ำยาบ้วนปากอันนี้อะไรอ่ะอ๋อมี
อันนี้เป็นที่พ่น
ไอเจลแอลกอฮอล์
แล้วก็มีที่น้ำยาล้างปาก
shower cap หมวกอาบน้ำอันนี้เป็นพวกไอ
ใส่
cotton bud สำลีอะไรต่างๆ
ก็ตรงนี้นะคะก็เป็นตู้เสื้อผ้านะคะตรงนี้นะคะก็เป็นแบบว่าที่ไม้เท้าสำหรับคนแก่ชรา
ไม่ใช่อันนี้มันที่วางกระเป๋า
อ้าวที่วางกระเป๋าเหรอคะ
สมมติมีกระเป๋าหลายใบเนี่ยวางตรงนู้นวางตรงนี้ได้
อ่ะสมมติว่าวาง
ถ้าซื้อผู้ชายก็มีไม้แขวนอยู่ตรงนู้น
อุ้ยเขาใส่น้ำมาให้เราด้วยดีงามอลังการ
ถอยกลับเข้าไปเดี๋ยวหล่นเหี่ยวเองอ่ะ
แล้วตรงนี้นะคะก็เป็นเก้าอี้นั่งนะคะ
ไม่ใช่
ที่รองรีดแปะแปะรูรูเป็นมุกเป็นมุกอ่ะไม่เป็นไรนะคะก็จบแล้วกับการรีวิวห้องนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็บ๊ายบายอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์บ๊ายบาย